สวัสดีฮะทุกคนก็ต้อนรับเข้าสู่ JN Channel นะฮะว่าช่อง Variety แห่งความหลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมความสุขไว้นะฮะวันนี้ก็พามาชื่นชมธรรมชาตินะครับ อันนี้ที่เห็น ก็เป็นการถ่ายนะครับรูปของต้นฝรั่งขี้นกเป็นฝรั่งที่ไส้ เนื้อมันจะเป็นเนื้อบางๆนะครับไส้ก็จะเป็นออกสีชมพูสวยๆนะครับเมล็ดก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะก็ ให้ประโยชน์อยู่นะครับสำหรับ ผลไม้ประเภทนี้นะครับ อันดับแรกที่ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็คือชอบนั่นเองนะครับ เพราะว่า เนื้อมันอร่อยหวานนะครับ ก็ให้ สารอาหารทั้งประเภทวิตามิน A ที่ช่วยในการบำรุงสายตานะครับ แล้วก็ให้วิตามิน C นะครับ อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าให้ ปริมาณ มากกว่านะครับ ผลส้มมากกว่าถึง 5 เท่านะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับเพราะผลส้มนี่ก็ ให้วิตามินซีเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายด้านข้างของต้นฝรั่งขี้นกนี่ก็ ช่วงนี้ก็จะหนอนเยอะไปนิดนึงฮะเดี๋ยวต้องสอบถามผู้รู้นะครับ ว่าจะมีการป้องกันยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่า บางทีก็เสียดายนะครับ แต่ว่าบางทีก็ปล่อยให้เป็นอาหารนกไปบ้างก็มีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะอย่าลืมกด subscribe กด follow กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีสวีดัสทุกท่านครับ